มาพะเยาทั้งทีนะคะ จะต้องไม่พลาดที่จะต้องมาทานอาหารร้านนี้นะคะ ร้านขาโหดค่ะ เขามีก๋วยจั๊บนะคะ ที่น้ำซุปอร่อยมากแล้วก็เข้มข้น ข้าวขาหมูนะคะ แล้วก็เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ รับรองมาร้านนี้ยังไม่ผิดหวัง วันนี้เราก็สั่งลูกชายก็สั่งเป็นบะหมี่นะคะ บะหมี่ขาหมูแล้วก็หมูกรอบนะคะ ส่วนเราก็สั่งเป็นก๋วยจั๊บหมูกรอบนะคะ แล้วก็ข้าวขาหมูหมูกรอบนะคะ เห็นไหมคะ จานนี้จุกๆเลยค่ะ จานละ 60 บาทเองนะคะ ถ้ามาพะเยานะคะ อย่าลืมมานะคะ ขาโหดค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ น้ำซุปกลมกล่อม รับรองถ้ามาทานแล้วจะติดใจแน่นอนเลยนะคะ เห็นไหมคะ หมูกรอบเนี่ยชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วขาหมูเขาเนี่ยนุ่มมาก อร่อยมากนะคะ แนะนำเลยค่ะร้านนี้ ไม่พลาดที่จะต้องรีวิวให้เลยนะคะ ลองปักหมุดมาดูนะคะ เรามาทุกครั้งเราจะต้องแวะมาทุกครั้งนะคะ แล้วมาครั้งนี้ลูกสาวไม่ได้มาด้วยนะคะ เลยต้องซื้อติดมือกลับไปบ้าน กลับไปให้เขาที่หอด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำซุป โอ้โห อร่อย เต็มปากเต็มคำนะคะ เห็นไหมคะ หมดแล้วค่ะ เตรียมค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ อิ่มแล้วกลับบ้านได้นะคะ จะเดินทางกลับตากนะคะ แล้วก็ฝากลูกสาวด้วย 1 ถุงนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขาโหด แล้วเจอกันใหม่ค่ะ